ให้ไปเจ้าไปซื้อกับข้าวกับน้ำหรือว่า ให้หมู่ซอยต่างให้หมู่ซอยหั่นน่ะเนาะ
โดย
เฮาว่าแต่ปากมันก็อยากอืดอยู่ได้พี่น้องคนเฮาเนาะ
โดย
กราบสบายดีเนาะพี่น้องสบายดีกันเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้อง ช่วงค่อยค่ำลงแดงพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่ยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ย เป็นคลิป สุดท้ายก็แล้วกันพี่น้องเนาะในมื้อนี้ซะ อยู่ที่บ้านบางคูนเมืองเซโปนเฮาพี่น้องเนาะ สิเป็นคลิปทางบ่าวยาวสิได้ กลับเมื่อก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะแต่ว่าก่อนสิเมื่อกะ พอดีว่า สิเข้าไปบอกทางครอบครัวน้อง น้องอิหยังก็พี่น้องเอ้ย น้องเมย์กับน้องรถเนาะพี่น้องเอ้ย สิได้บอกว่ากลับเมื่อแล้ว คือบ่ยาวว่าสิซื้อไม้เส้นมาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันบ่ท่วงบ่ทันนั่นแหละเนาะ ไม้เส้นสิได้ให้มาเพิ่น มาตอก ไม้อัดนั่นแหละพี่น้องมันบ่ท่วงบ่ทันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไว้รอบหน้ารอบในพี่น้องบ่ยาวสิซื้อขึ้นมาให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ก็มาสิว่าเป็นแปลนก็สำหรับบ่ยาวสิเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อนี่ก็เฮาย้านอันมันบ่ได้พี่น้องเนาะ ว่าเป็นแปลนพี่น้องย้านเพิ่นเอาเงินไปใช้อย่างอื่น ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ บ่ได้บอกไว้ในนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องก็ ขึ้นไปหาน้องเพิ่นก่อนในตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เด้ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ สิเอาเงินเราพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไป ขอบคุญขอบคุณทางพ่อ อองกับ แม่พรหลายๆเด้อเนาะพี่น้องก็ทางแม่เพิ่นก็ เป็นผู้ที่เมตตาใจดีเนาะ เรื่องเฮือนเรื่องซานพี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนสิปิดคลิป เมื่อปะน้องละเฮาพี่น้อง ขึ้นมาหาเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> สบายดี
สบายดี
อ้าวพ่อยังไม่ได้มาเลยเนาะ
ยัง
ยันคำผู้ใดพี่น้องเอ้ย เราไปเอาไม้ไปเอาตอกพี่น้อง เอ้ยเอ้ย นึ่งข้าวกินครับยังคือเต็มหวดคักแท้นี่
แต่เช้านี่กินชะน้อยไม่ได้กิน
อืม
ข้าวเย็น
โดยโดยพี่น้องเอ้ย หนาวบ่ <laughs> หัว หนาวตัวเนาะ ถามได้บ่ยาวก็ได้ไผซื้อเสื้อมาให้คืองามแท้เฮ้ย
เบาเตียง
โอ้ บ่เตียงซื้อมาให้บ่นี่
โดย
โอ้งามอีดีนี่พี่น้องเอ้ยกระโปรงเอาแม่นบ่นี่
กระโปรง
ใส่แต่ซักนำเด้อ
โดย
บ่มีสบู่แฟบ
<laughs> บ่มีสบู่แฟบ
โดย
ชื่อบ่ได้บ่เอ้ยน้ำ1,000ก็ได้
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
เบิ่งน้องค่ะเบิ่ง
น้องเบิ่งเอาเบิ่งก็เบิ่งไปเนาะ
โดย
มื้อนี้ละบ่าวสิมื้อปะอะไรได้มื้อนี้
โดย
เลยกินฮอดละบ่าวบ่
กินฮอด
กินฮอด
ปากบานชื่อประจักบ่
อาลี
อย่าลี
โดยถ้ามีโทรศัพท์ก็
สิโทรเล่นน้ำบ่
โดย
โอ้
เธอดินน้ำกินฮอดบ้าวอยู่
กินฮอดบ่าวเนาะ
โดย
ดีดีดีพี่น้องเอ้ย แล้วบ่สิเมื่อปะพุ่นนะมีแต่อีกประมาณอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นเด้อ
โดย
แล้วบ่สิขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเจ้า จักบ่ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี่จักมื้อ
สองมือ
บ่แม่น
<laughs> ฮะผู้เพิ่นเกิดก่อนถามแม่เบิ่งจักมื้อสองอาทิตย์นะ
2 เดือน
2 เดือน
อ้าวแม่แฮงบอก
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นี่จักมื้อ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึง
<laughs>
2 อาทิตย์เดือนหนึง
อ้าวนึกว่าแม่เพิ่นสิฮู้ก็บ่ฮู้คือกันบัดนี้เนาะ อ้าวเจ้าจักมื้อ
บ่ฮู้
เอาใหม่เอาใหม่ให้ทาย
ตอนเด็กไปเลย
เอาผู้นี้ก่อน
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นี่จักมื้อ
มื้อหนึ่ง
เอามันสิมื้อหนึงนี่ได
สองมื้อ
บ่ถึกเอาผู้นั้นเด้
เดือนหนึ่ง
บ่ถึกผู้แม่เด้บัดนี้2 อาทิตย์จักมื้อ
7 มื้อ
บ่ถึก เดี๋ยวสิบอก
สามมื้อ
บ่ถึกลูก
เอา
เดี๋ยวตาบ่าวสิบอกเด้อ
โดย
2 อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนี่7 มื้อ
7 มื้อ
7 มื้อ
7 มื้อ ถ้า2 อาทิตย์เด้
2 อาทิตย์
9 มื้อ
9 มื้อนี่ได2 อาทิตย์ก็14แหละ
4 มื้อ
แม่นเพราะว่า7กับ7บวก7เด้
แม่น7บวก7 14
14 มื้อประมาณนั้นเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้
แม่นถ้าว่าเดือนหนึงนี่ก็คือ4 อาทิตย์
โดย
โดยเนาะอันนี้ละบ่าวบอกให้เป็นความรู้ไว้เด้อ
โดย
ถ้ามีผู้มาถามว่าเอ้ยจักอาทิตย์2 อาทิตย์นี่ประมาณนั้น ให้บาทเลยเนาะ
เฮาอยากได้โทรศัพท์สบายโทรดินกับบ้าว
เอาไว้ก่อนลูกตัวนั้นเนาะเอาเพื่อนเอาซ่านเอาไว้ก่อนตัวนั้น
โดย โดย
ยังบ่พาเว้าเด้อลูกเด้อ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นจะมีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เพิ่นซื้อให้ดอกตัวนั้นเนาะ
โดย
เอาเพื่อนเอาซ่านเฮาก่อนให้มันแล้วก่อนทั้งว่ากันตัวนั้นเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังอันเราเอาขึ้นมาเล่นน้ำ
โดย ว่าอยากได้
ยังบ่สุกบ่ข้าวนี่
ยังบ่สุก
โดย
ยังบ่สุกอยู่
เพิ่นเบิ่งเพิ่นมาแต่แท้กันน้องนุช
เพิ่นมาแต่ทางป่าบ่ล่ะนะป้าโต
โดย โอ้ไปละเพ
หมอกก็ลูกกระตอนอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่แต่เป็ดคือแมวเลยแต่แมว
ผ้าคนละดวงคนละดวงเลยป๊าดผู้นั้นคือหมอกคักแท้ จะไปถือออกมานะ โอ้ย ผู้นั้นบอกกระตอนคักเด้พี่น้องเอ้ย
โดยมือเขาอึดข้าวเนี่ยค่ะ ไปรับจ้างเขาแบบนี้คือการเอ้ยเฮาก็แบบนี้คือกัน
อื ม อืม
ได้พอกินพอนั่นแหละก็ พักผ่อนก่อน
โดย พอได้ข้าวกินแล้วก็เซาเมื่อยก่อนเนาะ
โดย
อันพ่อนี่มาจักโมงบัดนี้
บ่ฮู้คือกัน
บ่รู้เนาะ
ได้แล้ว6 โมงมันมา
โดย
6 โมง
แม่นแหละ
7 โมงพุ่น
ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แห้งพุ่นปะเซพุ่น
คาเซ่บ้านสแกงพุ่น
อ่า
มาเช่าไปเช่าแกนบ่แห้ง
โอ
นี่
้
ปด
นี่นี่ชำคุนั่น
ช้ำ นี่คุตัวนี้
คุใหญ่ๆนั่น
สำคูน้อยนี่เนาะ
โดย
โดย
โอ้ก็ใหญ่เติบเนาะ
โดย
โดย
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเฮ็ดเอาคนนี้เนาะเพราะว่าช่วยกันเราอยากได้เราก็ต้องไปพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
น่าดีๆเนาะไป เป็น ความขยันพี่น้องเอ้ยที่ให้ พอเราไปหาไม้หาตอกกันนะเนาะ ถ้าบ่ไปเราก็บ่ได้
โดย
<coughs> เพราะว่าอาศัยทั้งลาบ่าวลาบ่าวก็ไปบ่เป็นเด้เนาะ
โดย
<laughs> ลาบ่าวไปบ่เป็นได้เฮ้ย อ้ายข้าวบ่แม่นพอสุก
อะไรมาเลย
หึ
มาแล้วเด้
เอามาแล้วบ่
โดย
โดย
เอามันมืดพี่น้องเอ้ยลงมาลุมพี่ละ
อ่ะ
อึบ
ไอ้เนี่ย
เอาเกิบก่อน
มันมืดมันมืด สบายดีไอ้ ไรเอ้าส่งคือตัดบัตรเลย
ตัดเลย
อ๋อ
<laughs>
โดยพี่น้องมาแต่ ตัดไม้
นั่นแหละเช่าเนี่ย
แล้วจะเสาไง
ได้หกเช่าเนี่ยจะได้เข้ามา
โอ้ ไปมื้อเดียวก็ได้เดี๋ยวเนาะ
ตั้งแต่ 7 โมงเลย
จ้างรถไทยแน่
จ้างรถไทยพุ่นน่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อันประโนนน่ะ
จ้างรถไทยพี่น้องเอ้ย
แบกบ่ได้ สามคนยังแบกบ่ได้แล้วเมื่อย
บ่บริ
ฟังบ่นี่ใหญ่ ใหญ่เติบเนาะ
โอ้ ก็ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
เอายังตัดเอาจักบ่
บ่ได้ เอาผ้านี่แหละ
ห่วย
เอาผ้าแกเบาลี่ซื้อนั่นแหละ
ป้า ลองของใหม่เลย
แม่น ผู้นี้ก็หักดวงหนึ่ง ดวงเก่าเนาะ
จนหักก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ แกนแกนรอ
จนหักมาหรอก ใช้งานหนักโพดเจ้าก็ได้เนาะ
โย ทันทีพวกน้องที่เหลือเฮาก็ดีใจก็เฮ็ดไปเลยแหละ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาดีดีดีเนาะ อ้ายเฮาก็สนับสนุน อยากให้มันเป็นไปซั่นแหละเนาะ
โดย
มีเพิ่นซอย เฮายิ่งกระตือรือร้น เพื่อ
โดย
เฮาอยากไล่เนี่ยเนาะ
มีส่ำนี้ก็ดีใจแฮงแล้ว
ฮะ
น้องช่วย
มีส่ำนี้ก็ดีใจแฮงแหละ
หัวใจแฮง
โดย
เต้นเอิ้มเนาะ
โดย
พี่น้อง เอา ถือว่าดีอกดีใจ มื้อนี้สิได้ขอตัวเดินทางกลับเมือพี่น้องเอ้ยเนาะ มันค่ำมันมืดแล้วเฮาก็ เพื่อละบ่าวสิเมือฮอดนี่เดิกบ่ได้หล่าเอ้ย
โดย
เดิกได้ละบ่าวสิเมือฮอดนี่
โดย
ใช่บ่ บ่าวเจ้าบ่
ไกลได้หลาย
ไกลเอ้ย สว่าง
100 กว่า
โดย
100 กว่ากิโลพู้น
แม่น
พุ้นแหละ 8-9 โมงพุ้นแหละ ละบ่าวฮอดมื้อนี้
โดย
ไกลครับ อย่ามันเนาะ ละบ่าวนะ ขอให้จุมเจ้าประสบความสำเร็จก็พอ
โดย
บ่เป็นหยังเนาะ อยากกินบ่ขนม
อยากกินอยู่
อยากกินขนมอยู่
โดย
เอ้า สาเนาะ ก่อนละบ่าวสิเมือปะ
โดย
ไปเอาขนมอยู่ร้านค้าไป เรามา เอ้า ไผเหีย <laughs> ซื้อขนมแน่ ก่อนสิเมือปะ เอาขนมให้น้องเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย ไป อยู่นี่บ่ได้มีบ่แพ็บ
จ้า มีแหละ มีแหละบ่
มีบ่
โดย
ใช้แพ็บมา
พุ่น
ได้
เอาไป มีบ่แพ็บนะ
จ้า เอาเบิดเลยบ่บ่าว
บ่เบิดแล้วเอ้ยเนาะ
เจ้าของไปแหละ ไปส่งเงินค่าเช่าเฮือนเพิ่น
สบายดีสาวผู้ไทย
เจ้า อ๋อ สบายดีเด้อ
เราเผาร้านค้าให้พี่น้องเอ้ย ถุงเท่าใดนะ
เพิ่นว่าถุงหนึ่ง 6,000 กีบ
6,000 กีบ
ลูกสาวมันแต่ของแม่นบ่ แพ็คนี่ถุง 6,000 บ่ 6,000 แพ็คนี่
เนาะ
เท่าไหร่ 6,000 กีบ
เจ้า
โอ้
คือแพงเนาะ
บ่ บ่
บ่แพงเท่าใด
อันนั้นน่ะเพิ่นซื้อมา 65 ต่อตัวนี้นะ มีอยู่ 12 ถุง สาวผู้ไทยแหละเป็นคนช่วยเพิ่นแล้วก็เวลาเพิ่นเฮ็ดจามเฮ็ดปิ้งขายแล้วก็สาวผู้ไทยเพิ่นให้ลูกสาวผู้ไทยกิน
โอ
ไม้หนึงหั้นเด้บ่าวยาวเพิ่นก็มาเห็นติ
้
หนาว
<laughs> เพิ่นให้ลูกสาวผู้ไทยกินไม้หนึง
เห็นเห็นเห็นเนาะ
เจ้าถ้าว่าถามว่าเป็นของชาวผู้ไทยบ่ก็บ่ได้เป็นว่าเอ้ย
แม่นแม่นบ่ได้เป็น
สาวผู้ไทยก็อยากเฮ็ดช่วยเพิ่นและเพิ่นก็ให้ลูกสาวผู้ไทยกิน
เอ็ด เฮ็ดช่อยเจอกิน
เออ
เฮอลูกเพิ่นกินพร้อม
นานนี่แหละ
โ
นั่น
บอกขนาดเพิ่นผู้อยู่ใกล้นี่ก็ยังเห็น
ดย
<laughs>
<laughs> เอามา
สองบ่
สองถุงก็ได้เนาะ
<laughs> สองหกอันนั้น16 12,000
12,000
<laughs> ใส่ทงก่อน
ใช่ไหมพี่น้องเอ้ย
ได้
เอาขนมมา
เอาตัวได้
เอาขนมมา 40,000
นี่ เอา40บ่
เลย
ไอ้ขนมทงให้
เอา
นี่ลองตัวมันหูกิน
เรียกเอารถแหละ อีก20,000นะ
เรา
หูกินขนมเพชรนี่
บ่เอาตัวนี้ก็ได้
เออน้องตัวมันมีหูกินเนาะขนมเพชร
นี่ จำไอ้เจ้า
โอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 4 15 16 17 18 19นะเออ
นี่อีกศพหนึ่ง
เก้า 19เลย
นั่นเลยได้บ่
1 2 4 5
เป็นโล
6
โอเคทั้งเบิดกับพอดี 52 แม่นบ่
7 8 9
เจ้า
โอเค
ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกันเนาะไป
เด้อ
เอาบัดนี้เมื่อ ไป ได้แล้วแพ็บบัดนี้เนาะเราซื้อแพ็บให้ซักได้บัดเลย
โดยซักละ
เราจูไฟผิงจูได้เลยหนาว จูไฟหนาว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 
หนาวหนาวแห้งแล้ววันนี้
มานี่ก่อนเดี๋ยวพาขึ้น
ถ่ายรูปก่อน
อยู่น้ำกันก่อนเด้อผิงไฟก่อนบ่ไหวหนาวพี่น้องเอ้ย
หนาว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 
หนาวสงเงียบสงเงียบ
สงเงียบ สงเงียบแหละบ่าวเอ้ย
สงเงียบสงเงียบ
นี่แหละจอดตรงนี้จอดตรงนั้น
จักผู้ใดผู้พี่น้องเอ้ยยืนป้องๆอยู่ผู้ ใช้ลูกพี่ถิ่มบ่ลูกพี่ไปใช้ ฮะเอ้า จักยันเราไปน้องสันได้คุณจัก เลย ไหวแล้วหนาวพี่น้องเอ้ย ให้น้องเพิ่นจุไฟผิงก่อน โอ้พี่น้องเอามานี่ก่อนท่าน
โดย
ก็แล้วก็สบายดีนี่กว่า
โอ้ยเนาะ
เนาะ
ข่อยย่างผ่านกับปิดกล้องข่อยเนาะโอ้ยสบายดี
จะคืออันจะคือช่างกันนี่บ่
คือช่างกันนี่ย่างผ่านว่าปิดกล้องว่าพ่อกายแล้วว่าให้เปิดกล้องว่า
เอาเนาะ
ไม่ได้ดอกบัตรบุ
เอาโอเคเนาะ
ขนมนี่
ฮะ
คือเต็กน้องเพิ่นบ่
สิเมื่อป้าน้องเพิ่นน่ะนะเฮาก็เลย
ต้อนชื่อฝากเพิ่น
แม่นแม่นเฮาสิเมื่อป้าแล้วรอบหน้ารอบในขึ้นมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านน้องเพิ่นจังว่ากันอีกทีเนาะ
คือกันบ่ยาวไว้ข่อยก็ยังกันนี่แหละเรื่อง
ให้ละ
ของน้องไทยเพิ่น
ของน้องสาวผู้ไทยนี่บ่
โอ้ยก็ยังบ่แล้วอยู่ได
ให้ลา
คือกันมันบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยมันว่าสิเฮ็ดได้ปุ๊บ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 ทันใจเฮาบ่แม่นนะเนาะ
หัว เพิ่มเลย
ข่อยกับผู้เรื่องที่ลงที่ดินน้องนางก็ยัง
เออว่าสิถามอยู่เป็น
ฟังฟังก็อะไร
เพิ่นได้บ่ตัวจัง
ได้นะได้แต่ว่ามันยังบ่ทันได้พร้อมทางยัง
ต้อง
เดี๋ยวขึ้น
ทางเราอยากปรึกษากับผู้ผัวก่อน
เจ้าเชียงตลาด
ปรึกษาหารือกันก่อนเนาะถึงเราสิพร้อมก็ซื้อบ่ได้อีกคือเก่าในตรงในบ้านเขาก็ต้องนัดกันทั้งนี้
ต้องคุยกันให้มันตกแตก
แม่นมันบ่ง่ายบ่ง่ายบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยใจเขาก็อยากซื้อมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยให้ตั้มรถแม่น
ยังติดกันอยู่
แม่นแม่น
มีแต่ว่ารอบหน้ารอบในมันแหละเนาะบ่ยาว
โดย
แต่มีแต่ว่าปล่อยพี่น้องอดใจรอเบิ่งพี่น้อง
โดยไล่อยู่แล้วเป็น
ก็ได้
เป็นของน้องเพิ่นอยู่แล้วเนาะไปซะเนาะทางประธานยันว่าลูกพี่อยู่ที่ป้าที่ถิ่มเด้
ไปหาเพิ่นพุ่นแหล้ว
โดย
น้องไดเนาะ
โดยสบายดีไปไปเนาะ
มาค่ำแล้ว
ดีก็ดี
ไปได้ไหมไปยืนอยู่นะพ่อมันหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวบ่สาวผู้ไทย
จ้าสบายดีเด้อ
โดยหนาวพี่น้องเอ้ยพอแล้วก็ยิ้มจนเขียวแห้งพี่น้องเอ้ย
บ่บ่าวระหว่างผัวกับเมียเด้ตัวได้สูง
เดี๋ยวกับผัวแล้วเนาะสูงกว่าเนาะเอากะ
เมียกับผัวหาสำคัญอยู่บ่
โอ้นี่
บ่ซ้ำแล้วเนาะอายุนี่ก็
อ้ายนี่
ผัวได้อันแก่กว่าเนาะอันผัวได้อ่อนกว่าเนาะเบิ่งจากอายุกะพี่น้องเอ้ย
ลูกเพิ่นก็ได้แนวแม่ได้เตี้ยพร้อม
<laughs> เออเอ้าบอดี้ไปป้าข่อยแล้วบ่อ๋ออยู่พุ่นเนาะยังอยู่ยันเมื่อป้าได้นอนน้ำน้องอันรถน้องนนมีนี่น้องให้นอนใช่ละนี่หมองนอนให้ละบ่านอนอยู่บ่
โดย
ใส่นอนหมองไหนให้ละบ่านอนหมองไหนว่าบ่กล้านอนนำบ่ยันเจ้าเหี่ยวใช่
บ่
<laughs> ยันเหี่ยวใช่ยันเจ้าเหี่ยวใช่บ่อนพี่น้องเอ้ยบ่เคยบ่
โดย
โอ้ใหญ่ป่านนี้ยังเหี่ยวใช่บ่อนอยู่เนาะ
บ่เคยเหี่ยวหยัดอีนี่บ่หยัดเหนียวผู้นี้แหละหยัดเหนียว
ยังบ่ยาอยู่บ่นี่
ยังบ่ย่าอยู่
ยังบ่ยาอยู่มานอนอยู่
โดย
เออโดยน้องเอ้ย ເອົາ ຊັ້ນລະ ຈັ່ງໃດກະສາວຜູ້ໄທ ພໍດີສາວຜູ້ໄທວ່າງພໍດີ ລົບກວນຈັບກ້ອງໃຫ້ຂ້ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງເດີເນາະ ຫາແດ່ເດີ.
ຈ້າ.
ໂດຍ ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ ເຫັນບໍ່? ສະບາຍດີອີກຮອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍຜິງໄຟຈັກໜ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນໜາວແຮງເນາະ. ພໍອົບອຸ່ນນີ້ແຫຼະ ສາວຜູ້ໄທໜາວກໍຢ່າລາວດອກ <laughs> ວ່າຫຍອກຊື່ເດີເນາະ. ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ໆໜ່ອຍໄດ້ບໍ່? ມັນບໍ່ໄກໂພດບໍ່?
ພໍດີແລ້ວ.
ພໍດີເນາະ ພໍດີແມ່ນບໍ່?
ເຈົ້າ.
ເອົາ ສະບັດນີ້ເຮົາຊິຂໍໂຕລາປະເມືອກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເບິ່ງ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
ໂດຍ ເຮົາຊິເອົາເງິນໃຫ້ເດີ ພໍໄດ້ອັນ ເງິນຈຳນວນນີ້ນັ້ນ ເຮົາຊິໃຫ້ອ້າຍໄວ້ອັນນັ້ນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເງິນຈຳນວນ 200,000 ກີບ ອ້າຍເອີຍ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ນະ ເຮົາໃຫ້ເຈົ້າໄປຊື້ຢູ່ຊື້ກິນນຳໝູ່ ທີ່ວ່າໄປຕັດໄມ້ຕັດຕອກກັນເດີ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າກັບເຂົ້າກັບນ້ຳຫັ້ນນະເນາະ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ເຫັນຢູ່ລາວວ່າ ໃຫ້ໄປເຈົ້າໄປຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ຫຼືວ່າໃຫ້ໝູ່ຊ່ອຍ ຕ່າງໃຫ້ໝູ່ຊ່ອຍຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາເວົ້າແຕ່ປາກມັນກໍຢາກອືດຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຄົນເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍໄປຊື້ໃສ່ໝູ່ຊື້ກິນ ມີຫຍັງກະ
ມີຢູ່ເທົ່າໃດ ເວົ້າໃຫ້ມັນດັງໆແດ່ເດີ.
ໂດຍ 200,000 ກີບ ມາຢູ່ນຳຂ້ອຍເນາະ ເປັນຫຍັງໄດ້ຢູ່.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຟັງ ເຈົ້າຊິເຂົ້າໃຈຜິດໄດ້.
ເອົາເງິນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ກະ
ເຈົ້າ.
ເປັນເງິນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເປັນເງິນຂອງແມ່ພອນກັບພໍ່ອອງ. ເອົ້າ ອ້າຍ ອັນນີ້ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ ໂດຍ ໄປຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ ເວລາເຈົ້າໄປຕັດໄມ້ຕັດຕອກກັນນະເດີ.
ໂດຍ
ໂດຍ. ເອົາ ມີແຕ່ສຸດທ້າຍນີ້ ຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ
ຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເອີຍ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຊ່ຳນີ້ເຈົ້າຊ່ອຍ ຂ້ອຍກໍດີໃຈແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຫຍັງ ກະພໍອຸ່ນນຳຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ ກັບພວກນ້ອງໆມານີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ນ້ອງເອີຍ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເທົ່ານັ້ນ.
ໝົດເລີຍ
ສາທຸ.
ໂດຍ. ເອົາເນາະ ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາຂໍໂຕກັບເມືອກ່ອນເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບ່າວກັບເມືອປະແລ້ວ ບັດນີ້ຊັກເດີເສື້ອຜ້າ.
ແລ້ວກໍມືດ ຂອບອົກຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່.
ໂດຍ ເອົາ ເວົ້າເບິ່ງດູ.
ຂອບໃຈເດີ
ຂອບໃຈເດີ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍຕະຫຼອດປອດໄພເດີ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ ສາທຸ.
ສາທຸເນາະ ໂດຍ ເອົາ ລະບ່າວກັບເມືອປະແລ້ວ ຊັກເຄື່ອງເສື້ອຜ້າເດີ ມື້ອື່ນ ມື້ຮືເດີ.
ໂດຍ.
ມາບໍ່ໃຫ້ມັນແຫຼ້ມັນລຳເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ສະອາດສະອ້ານເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບຄຸນເດີບ່າວເດີ.
ໂດຍ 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 ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທາງອັນສາວຜູ້ໄທເຮົາເນາະ. ຍິນດີຄືກັນ ລາວກະ
ໃຫຍ່ໃຈດີນຳແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ມາຊ່ອຍເຮືອນເພິ່ນ ແຕ່ສາວຜູ້ໄທກະດີມົກດີໃຈນຳແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ແລະກະທາງບ່າວພ້ອມ ແລະກະທຸກໆຄົນທີ່ເປັນທີມງານຂອງບ່າວຫັ້ນແຫຼະ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ໃຫ້ເຈົ້າສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ແລະກະເດີນທາງໃຫ້ປອດໄພເດີບ່າວເດີ.
ສາທຸເດີ. ໂດຍເນາະ ກັບປ່າກ່ອນອ້າຍບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ເມືອດີແລ້ວບາດນີ້ ຂຶ້ນລົດເມືອດີແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາໄດ້ບາດນີ້ ອີກອັນ ປະມານອີກ 10 ມື້ ຫຼືວ່າ 7 ມື້ເດີ.
ໂດຍ.
ຊິມາໃໝ່ບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ກັບປ່າກ່ອນ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ. ແລ້ວເວົ້າເຂົ້າໃໝ່ຄືນນີ້ລະ. ໂດຍ ລືມແລ້ວ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເດີນທາງແລ້ວບາດນີ້. ໂດຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຍິ້ມຈົນແຂ້ວແຫ້ງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າດີອົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍາວຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ພອນກັບພໍ່ອ່ອງເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ເມດຕາທາງຄອບຄົວນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ໄວ້ລອບໜ້າລອບໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊິຊື້ເຄື່ອງມາໃຫ້ເພິ່ນເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະວ່າເປັນແປນ ຖ້າເຮົາມອບເງິນໃຫ້ຫຼວງຫຼາຍນີ້ກະ ເຮົາຢ້ານບໍ່ໄດ້ເຄື່ອງໄມ້ເຄື່ອງຕອກເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າງົບເຮົາກະຄ່ອນຂ້າງຈະມີກຳນົດ ຫຼືວ່າມີຄ່ອນຂ້າງຈະບໍ່ຫຼາຍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ ວ່າເປັນແປນເນາະ. ຖ້າເຮົາມອບໃຫ້ແລ້ວກະ ດຽວມັນຊິເສຍປະໂຫຍດໄປຊື່ໆພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າເພິ່ນບໍ່ດີດອກພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ກັບແມ່ ຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສຸກໃຈຕະຫຼອດປີ ແລະຕະຫຼອດໄປ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີ. ເດີນທາງໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິดตามຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມ. ບ່າວຍາວເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກຕິດຕາມຜົນງານຂອງບ່າວຍາວຕໍ່ໄປເນາະ. ແລ້ວກະໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຄ່ຳມືດໄປອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເປັນຄລິບສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງໃນມື້ນີ້ເນາະ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວຍາວຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.